อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนา นำโชคเนาะค่ะเมื่อนี้วาสนาอยู่ที่วัดปูสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเราก็จะมาตามหวยปูสี่ศูนย์เนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ ล่างนี่เพิ่นให้แค่ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะล่างเพิ่นให้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปรับพรก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปรับพรกับปูซะก่อน ก่อนที่จะมาดูตัวเลขของปูเนาะค่ะ อ่ะตามวาสนาไปเลยค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องดูบรรยากาศรอบๆเบื้องล่ม เบื้องใบไผ่ เฮ้ยบ่แมนต้นยูคาพี่น้องต้นยูคาไง เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะ
นะดาสียะธรรมิโชติรสยถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
รับพรนำกันค่ะพี่น้อง
จัตตารโอธรรมาวุฒันติยาสุโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สดาสุสีภวันตุเตสุนะทัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุโนสุโยโตสุสิตังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานนาปันตเถ ปทักขิเน
สาธุ รับพรนำกันเนาะค่ะ อันนี้ค่ะ มีเพิ่นมาเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะเนาะมาจากทางดอนเขืองทางอุดรเนาะค่ะเนาะ ทางอุดรมานำพร้อมทางดอนเขืองมานำพร้อมเนาะค่ะเนาะพี่น้องมีวาสนาแกมากับเจ แดงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ แม่ครัว เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะเฮามาอยู่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะพี่น้อง ฮะ อืมเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องเนาะค่ะ เพิ่น ปู่เพิ่นจะตั้งหันเนาะค่ะเนาะ ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งบ่แม่ปู่เพิ่นจันหัน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเนาะ แม่ครัวก็สิสองคนเนาะค่ะ
ก็ทากินข้าวน้ำ
<laughs>
บ่เอาเอาเอาให้ลำลำรวยๆ
ค่ะ
ปัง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  มาอีกเด้อมาอีกเด้อ
แม่แม่ครัวได้แล้วบ่คะเลขเด็ด แม่ครัวได้ไปคะเลข
เพิ่นที่เจปูที่สวน
<laughs>
ส่วนตะมานี่
เออส่วนตะมานี่เพิ่นนะ
มันอยากมาเห็นพี่น้อง
ค่ะ นะแม่ครัวก็แต่งตัวสวยดิมื้อนี้บ่หนาวบ่ เสื้อ
บัวค่ะ
หนาวลมมันคือหนาวหมอกดอก
<laughs> หนาวลมเมื่อคืนหนาวบอก
ไปเขาจะกันจังเมื่อแม่
ของไม่กลัวเดี๋ยวสั่นตัวไหน
เขาแม่ขั้วมาอ่านวิ่งหากับหก
อ่ะ วิ่งหากับหกคุณว่า
แม่นค่ะ ตัวเน้นอีหลีก็คือหาสามกับเจ็ดหก
คุณแม่เด้ค่ะได้แล้วบ่
สามเจ็ดเจ็ดหก แม่นตัวเน้นเด้
อ่า
แต่ทั้งเบิดมันก็มีหกคู่ หากับหกเอาไปติดสามสี่เก้า
อืม เพิ่นก็บอกคนมาทางไกลเนาะค่ะ
เอาไปติดเป็นบ่ล่ะ
อืม
ไม่ <laughs> ไม่เป็นแล้ว
บ้าหากับหกเอาไปติดสามสี่เก้ามันยังสิบ่เป็น
เออ
เอาหากับหกไปติดเอาเลยมากตัวใดก็จับคู่ใส่เนาะค่ะ
ค่ะ แม่น หาสามหกสาม
คุณแม่ เลขวิ่งหากับหกนะคะ แม่ครัวปูสี่ศูนย์นะคะเลขปูสี่ศูนย์ก็
ค่ะ
เดี๋ยว
หาสามหกสามหกสามอันนี้โย
เป็น
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เลขรถเจ้าของ ซื้อเลขรถ
ซื้อเลขรถเจ้าของฟันดีป่ะคะแม่คือได้ซื้อเลขรถ
ซื้อตลอด
โอ้ซื้อตลอดตัวใดคะแม่
ซื้อตลอด วันนี้ยายมันกันรถเก๋งกัน <laughs> ศูนย์ห้าศูนย์แปดเนาะ
เออว้าเต็มเต็มเลยตัวนี้เนาะ
หาศูนย์แปดเลขรถโอ้
เออ
แล้วงวดนี้ก็ติดตามตัวเก้าบ่ค่ะหาศูนย์แปด
วันนี้ก็สิตามสองอันห้าแปดตัวบาทนี้ก็
หาแปดเนาะค่ะเนาะ
ห้าแปดตัว
หาซื้อได้บ่ล่ะคะแม่
ไม่จักแล้ว
แม่มาแตาใส่ค่ะนี่
อยู่นี่อยู่ใกล้ๆนี่
อยู่อ๋ออยู่ไกลๆเนาะ
อยู่บ้านผู้นี้
อยู่ผ่านผู้เนี่ยค่ะเนาะเออเพิ่นก็ตามซื้อเลขเลขรถงวดที่แล้วเจอโอ้สามตัวตัวนั้น
อ่า
สามตัวเนาะค่ะ ได้บ่ล่ะแม่ได้ได้หลายบ่แม่
โอ้ยบ่ได้หลายลูกสาว
โอ้ลูกสาวได้เนาะค่ะเนาะ
ลูกสาวมันได้ ทั้งโตทั้งเจ๋งเหรอวะ
โอ้ทั้งตัวทั้งเต็ง
มันซื้อ
ศูนย์ ทะเบียนรถตัวใดก่อนนะคะ แปดห้าศูนย์ศูนย์
สองห้า
สองห้าศูนย์แปดโอ้สองห้าศูนย์แปดงวดนี้ก็ตามต่อนะคะเนาะ
สองห้าศูนย์แปดเออ มันก็ตาม
แม่งวดนี้แม่กระถาต่อ
เออ
เออศูนย์แปด
บ่
ว่าเอาศูนย์หานะบ่แม่
ศูนย์แปดมันก็คือตัวเดียวมันก็ได้เออเนาะ
ค่ะ ค่ะเลขแม่ครัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเลขแม่ครัวปูสี่ศูนย์กับวิ่งหากับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่ง เลขปูสี่ศูนย์เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วแป๊บนึงแต่ว่าคนมันมันมันหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววาสนาจะพาเขาไปเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ เลขของปูเนาะ เอาค่ะพี่น้องเนาะ เอาแบบชัดๆเนาะค่ะ เลขของปู่สี่ ปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวด งวดประจำวันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกห้าเนาะพี่น้องเนาะเอาโทรศัพท์เป็นหยัง ปู่เพิ่นก็ให้มาอยู่สี่คู่เนาะค่ะสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้เด่นไปเลยที่ห้าแปดเนาะค่ะ อ่าคงจะเป็นบนเนาะค่ะเนาะเลขเคียงเพิ่นก็ให้มา สี่ห้าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าเจ็ดแปดเลขเคียงเพิ่นเนาะค่ะบัดนี้เลขล่าง เลขล่างพี่น้องเบิ่ง ปู่ ปู่เพิ่นให้มาโตเดียวไปเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ โตเดียวเน้นๆไปเลยหกสองเนาะค่ะหกสองล่างไปเลยค่ะงวดประจำวันที่สิบหก ตุเอ้ยธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะ อืมให้ตัวเดียวไปเลยอย่าลืมกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขล่างให้เน้นๆไปเลยตัวเดียวหกสองเนาะค่ะถูกใจกับเลขไผบอเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์บอกวาสนาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันทาง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้ตาม ปู่บันโนนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีเนาะค่ะ คลิปปู่บันโนนเนาะค่ะเนาะ ครูบาบันโนนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามให้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ นะครับ เลขเคียงปู่เพิ่นให้มาสี่ห้าเจ็ดแปด ก็คืออยู่ในสี่ห้าเจ็ดแปดนี่เราจะจับตัวใดใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือ คือทาง เอฟ ซี มักตัวใดก็จับใส่ได้เลยค่ะจับใส่กันได้เลย เพิ่นก็มีให้แค่สี่คู่เน้นไปที่ห้าแปดตัวเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เน้นห้าแปด สี่แปดโอ้เลขก็งามเนาะค่ะพี่น้องสี่เจ็ดสี่แปดแต่ว่าสิสหาซื้อได้บ่เนาะห้าแปดแต่ว่าเลขแม่ครัวเพิ่นก็ให้มาวิ่ง ห้ากับเจ็ดเนาะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าตัวใดผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่ได้เลยเนาะค่ะ เลขล่างก็มีแค่ตัวเดียวเองนะคะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ กา แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ลมลม ลมคักลมแน่เนาะเอาคลิปนี้วาสนาก็ขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ